นิทานบ้านทุ่งวันนี้เสนอนิทานสั้นเรื่อง ปลาคาร์ฟที่คิดว่าตัวเองเป็นเรือดำน้ำ
ในบ่อปลาหลังวัดเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีปลาคาร์ฟตัวกลมอ้วนสีส้มขาวลายจุด ชื่อว่าเจ้าฟองฟู เจ้าฟองฟูเป็นปลาที่มีแก้มป่องที่สุดในบ่อ เวลาว่ายน้ำแก้มจะพองออกเหมือนลูกป่องสองข้างทำให้ดูเหมือนมันกำลังอมลมไว้ตลอดเวลา ปลาในบ่อมักล้อกันว่า ฟองฟู ถ้าวันไหนลมออกจากแก้มหมด นายคงลอยขึ้นฟ้าแน่ๆ เจ้าฟองฟูก็จะยืดครีบ ทำหน้าภูมิใจแล้วตอบว่า อย่ามาดูถูกนะ ข้านี่แหละปลาพิเศษ วันหนึ่ง เจ้าฟองฟูลอยตัวนิ่ง ๆ อยู่ใต้ใบบัวบังแดด มันได้ยินเด็กๆที่มาให้อาหารยืนคุยกันข้างบ่อ เด็กคนหนึ่งพูดเสียงดังว่า พ่อพาไปดูเรือดำน้ำมา มันวิ่งใต้น้ำได้ แถมยังดำๆใหญ่ๆ เท่มาก อีกคนรีบเสริม ใช่ใช่ มันดำปื๊ดเลย แล้วยังยิงฟองอากาศออกมาด้วยนะ เจ้าฟองฟูที่กำลังอ้าปากรออาหารอยู่ ได้ยินคำว่า ยิงฟองอากาศ ก็สะดุ้งเล็กน้อย เพราะมันเองก็ชอบพ่นฟองอากาศออกจากปากเป็นประจำ คืนนั้นเองเจ้าฟองฟูนอนไม่หลับ มันว่ายวนไปวนมาในบ่อ พลางคิดในใจว่า เรือดำน้ำก็อยู่ใต้น้ำยิงฟองอากาศได้ แถมยังดำๆใหญ่ๆ เอ๊ะ ข้าก็อยู่ใต้น้ำยิงฟองอากาศได้เหมือนกัน ถึงจะไม่ดำแต่ก็ลายส้มขาว เท่กว่าดำอีก ยิ่งคิดก็ยิ่งมั่นใจ เจ้าฟองฟูตบครีบดังป้าบ แล้วประกาศกับตัวเองว่าข้านี่แหละ เรือดำน้ำเวอร์ชั่นปลาคาร์ฟ เช้าวันรุ่งขึ้น เจ้าฟองฟูว่ายออกมาจากใบบัวด้วยท่าทางสง่าผ่าเผย มันพองแก้มให้ใหญ่กว่าเดิม แล้วพ่นฟองอากาศปุดปุดปุดติดต่อกันสามครั้ง ปลาในบ่อทั้งหลายหันมามองด้วยความงง ปลาหางนกยูงตัวหนึ่งถาม ฟองฟู นายเป็นอะไร ทำไมพ่นฟองเหมือนหม้อเดือด เจ้าฟองฟูยืดครีบอกตอบอย่างภูมิใจ ตั้งแต่วันนี้ไป เรียกข้าว่า เรือดำน้ำฟองฟู รุ่นหนึ่งได้เลย ข้าพร้อมออกปฏิบัติการใต้น้ำแล้ว ปลาตะเพียนตัวผอมรีบแทรกว่า ปฏิบัติการอะไร เจ้าฟองฟูทำหน้าขึงขัง ภารกิจลับสุดยอด ภารกิจค้นหาเศษขนมปังที่จมอยู่ก้นบ่อ พอพูดจบมันก็กดหัวลงต่ำว่ายช้าๆ เหมือนเรือดำน้ำจริงๆ พร้อมพ่นฟองอากาศเป็นสายยาว ปลาอื่นๆ หัวเราะจนหางสั่น ปลาทองถึงกับกลิ้งไปกลิ้งมาในน้ำ เจ้าฟองฟูไม่สนใจเสียงหัวเราะ มันว่ายต่ำลงเรื่อยๆ จนจมูกไปชนก้อนหิน โป๊ มันสะดุ้งแล้วรีบพ่นฟอง ปุ๊ด ใหญ่หนึ่งที โอ้ย เรือดำน้ำชนภูเขาน้ำแข็ง มันร้องเสียงดัง ปลาอื่นๆ รีบว่ายเข้ามาดู ปลาตะเพียนถาม นายเจ็บไหม เจ้าฟองฟูส่ายหัว ไม่เป็นไร เรือดำน้ำแข็งแรง แล้วมันก็ว่ายต่อไปด้วยท่าทางจริงจังมากกว่าเดิม จากนั้นเจ้าฟองฟูเริ่มคิดภารกิจใหม่ มันบอกกับเพื่อนๆว่า เรือดำน้ำต้องช่วยเหลือผู้ประสบภัย แล้วมันก็ไปช่วยปลาน้อยตัวหนึ่งที่ติดอยู่ในกอพืชน้ำ พอปลาน้อยหลุดออกมา มันโค้งครีบให้เจ้าฟองฟูแล้วพูดว่า ขอบคุณนะ เจ้าฟองฟูยืดอกพองแก้มกว่าเดิม ภารกิจช่วยเหลือสำเร็จ แต่ความวุ่นวายยังไม่จบ วันนั้นเด็กๆมาให้อาหารอีกครั้ง มีเศษขนมปังชิ้นใหญ่ตกลงมากลางบ่อ ปลาทุกตัวพุ่งเข้าหาเหมือนจรวด เจ้าฟองฟูตะโกนหลีกทางให้เรือดำน้ำ แล้วพยายามพ่นฟองอากาศให้แรงขึ้น ปุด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  แต่แทนที่จะพุ่งเร็วขึ้น มันกลับหมุนคว้างเพราะแก้มพองเกินไป หมุนไปชนปลาทองตัวหนึ่ง โครม ทั้งคู่กลิ้งไปคนละทิศคนละทาง ปลาทองโผล่หัวขึ้นทำหน้ามึน นี่เรือดำน้ำหรือเครื่องซักผ้า ปลาอื่นๆ หัวเราะกันลั่นบ่อ เจ้าฟองฟูหน้าแดง ถ้าปลาคาร์ฟหน้าแดงได้ มันรีบหยุดพ่นฟอง แล้วค่อยๆว่ายกลับมาทรงตัว พอทุกอย่างสงบลง ปลาคราฟตัวแก่ที่สุดในบ่อ ซึ่งทุกตัวเรียกว่า คุณตาเกล็ดเงินว่ายเข้ามาหาเจ้าฟองฟูช้าๆ แล้วพูดเสียงนุ่มว่า ฟองฟู เอ็งอยากเป็นเรือดำน้ำก็ไม่ผิดหรอกนะ แต่เรือดำน้ำจริงๆ เขาต้องรู้จักควบคุมตัวเอง ไม่ชนเพื่อน ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน เจ้าฟองฟูก้มหน้าลงเล็กน้อย ข้าขอโทษทุกคน ข้าแค่อยากเท่บ้าง ปลาตะเพียนยิ้มแล้วพูดว่า นายก็เท่อยู่แล้วนะฟองฟู นายช่วยปลาน้อยเมื่อกี้ด้วย ปลาน้อยรีบพยักหน้า ใช่ใช่ เรือดำน้ำฟองฟูช่วยหนูจริง ๆ เจ้าฟองฟูเงยหน้าขึ้น ยิ้มกว้างจนแก้มพองอีกครั้ง แต่คราวนี้มันพ่นฟองแค่ปุดเบาๆ ตั้งแต่นั้นมาเจ้าฟองฟูก็ยังเรียกตัวเองว่าเรือดำน้ำอยู่บ้าง แต่จะพ่นฟองแค่พอประมาณ แล้วจะใช้ความเป็นเรือดำน้ำไปช่วยเพื่อนๆ มากกว่าจะอวดเท่ วันไหนมีปลาติดกอพืชน้ำ วันไหนมีลูกปลาหลงทาง เจ้าฟองฟูจะรีบว่ายไป พร้อมพ่นฟองอากาศเป็นสัญญาณ ปุดปุดปุด เหมือนเสียงไซเรนเล็กๆ ในบ่อ ปลาในบ่อเลยตั้งฉายาใหม่ให้มันว่า เรือดำน้ำใจดี ทุกครั้งที่เด็กๆมาให้อาหาร พวกปลาก็จะว่ายรวมกันเป็นวง แล้วเจ้าฟองฟูจะว่ายนำหน้าเหมือนหัวหน้าขบวนพ่นฟองอากาศเป็นสายยาว เด็กๆจะชี้แล้วหัวเราะ ดูสิ ปลาตัวนั้นเหมือนเรือดำน้ำเลย เจ้าฟองฟูได้ยินแล้วก็ยิ่งภูมิใจ พองแก้มเล็กน้อยว่ายช้าๆอย่างสง่างาม เพราะมันรู้แล้วว่า ต่อให้ไม่ดำ ไม่ใหญ่ ไม่เหมือนเรือดำน้ำจริงๆ แต่มันก็เป็นเรือดำน้ำเวอร์ชั่นปลาคาร์ฟที่ทำให้ทั้งบ่อ มีเสียงหัวเราะและรอยยิ้มได้ทุกวัน
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าทุกคนมีคุณค่าในแบบของตัวเอง ไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร หรือพยายามเป็นสิ่งที่เราไม่ใช่ เพื่อให้ดูเท่หรือได้รับการยอมรับ การอยากพัฒนาตัวเองเป็นเรื่องดี แต่ต้องไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน หรือสร้างปัญหาในคนรอบข้าง เมื่อเราใช้ความสามารถที่มีไปในทางที่ดี เช่น การช่วยเหลือผู้อื่น การสร้างรอยยิ้ม และเสียงหัวเราะ เราจะกลายเป็นคนสำคัญในแบบของเราเอง และได้รับความรักความเชื่อใจจากคนรอบตัวอย่างแท้จริง ถ้าคุณชื่นชอบบทนิทานเรื่องนี้ อย่าลืมกดไลค์ให้เรือดำน้ำฟองฟูด้วย กดแชร์ส่งต่อความน่ารักให้เพื่อนๆ ได้หัวเราะไปด้วยกัน และกดติดตามช่องของเราไว้จะได้ไม่พลาดนิทานสนุกๆ นิทานสอนใจและเรื่องราวดีๆสำหรับเด็กๆทุกวัน ขอบคุณที่รับฟังและพบกันใหม่ในตอนหน้า